สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชายครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำอาหารแบบง่ายๆนะครับ ผัดกะเพราปลาหมึกครับ ส่วนผสมก็จะมีปลาหมึกครับครึ่งกิโลครับหั่นแล้วนะครับ แล้วก็จะมีผงปรุงรสครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็มีพริกไทยครับ1ครึ่งช้อนโต๊ะครับผม ซอสหอยครับ2ช้อนโต๊ะครับผม ซอสฝาเขียวครับ1ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะ ก็จะมีกระเทียมครับโขลกละเอียดนะครับ15กลีบครับ พริกจินดาครับ15เม็ดครับผม ต้นหอมครับ หั่นแล้วนะครับ2ต้นครับ แล้วก็จะมีใบกะเพราครับ เอาเด็ดใบออกแล้วนะครับ ตอนนี้ต่อไปก็ ทำการปรุงเลยนะครับ หอมได้ที่แล้วครับ ใส่พริกเลยนะครับ พริกจินดา เคี่ยวต่อไปเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่ ปลาหมึกลงไปเลยครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตักใส่จานเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ผัดกะเพราปลาหมึกครับผม ทำแบบง่ายๆนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ